คุณเคยสังเกตกลิ่นที่แตกต่างออกไปเมื่อคนเริ่มมีอายุมากขึ้นหรือไม่ ไม่ใช่กลิ่นของน้ำหอม หรือกลิ่นจากการใช้ชีวิตประจำวันแต่เป็นกลิ่นที่ละเอียดอ่อนมาก และหลายคนโดยเฉพาะผู้สูงอายุต้องเผชิญกับมัน แต่กลับไม่ค่อยมีใครพูดถึงกลิ่นนี้ อาจจะคุ้นหูคุณบ้างแล้ว แต่ถ้าผมบอกว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้ถึงสาเหตุของกลิ่นนี้ และที่สำคัญคือเราสามารถจัดการกับมันได้ง่าย ๆ คุณจะรู้สึกอย่างไร มันเป็นเรื่องที่มักจะถูกหลีกเลี่ยง แต่ก็เป็นเรื่องที่สมควรได้รับความสนใจ กลิ่นของคนแก่ คือสิ่งที่ค่อยๆเกิดขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปบางครั้ง อาจจะไม่สังเกตจนกว่า จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไป ไม่ใช่แค่เพราะการทำความสะอาดไม่ดี แต่มันเกี่ยวข้องกับกระบวนการชราภาพที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของร่างกายเรา แต่สิ่งที่สำคัญคือมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องยอมรับเป็นส่วนหนึ่งของการแก่เฒ่าเพียงแค่เรามีความรู้ที่ถูกต้อง และทำบางสิ่งอย่าง ง่ายๆเราก็สามารถลดหรือป้องกันมันได้ ในสารคดีนี้เราจะมาคลี่คลายวิทยาศาสตร์เบื้องหลังกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นี้ พร้อมกับแนะนำวิธีการที่ง่าย และมีประสิทธิภาพที่ทั้งผู้สูงอายุ และผู้ดูแลสามารถทำได้เพื่อช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกสดชื่น และมั่นใจมากขึ้นในระหว่างการแก่เฒ่า ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ มันมากกว่าการมีกลิ่นตัวที่ดีสำหรับผู้สูงอายุการรักษาความรู้สึกมีศักดิ์ศรีและความเป็นอยู่ที่ดีเป็นเรื่องสำคัญสำหรับบสุขภาพจิต และอารมณ์ของพวกเขาผลกระทบของกลิ่นตัวต่อความมั่นใจในตัวเองขององค์ผู้สูงอายุไม่อาจพูดเกินไปได้เรากำลังพูดถึงเรื่องที่มักถูกมองข้าม แต่มีผลกระทบต่อหลายๆคน และในตอนท้ายของวิดีโอนี้ คุณจะไม่เพียงแต่เข้าใจสาเหตุของกลิ่นนี้ แต่ยังได้เรียนรู้วิธีป้องกัน และหลีกเลี่ยงมันทั้งหมด ดังนั้นขอให้คุณอยู่กับเราตลอดสารคดีนี้ เพราะการทำความเข้าใจเรื่องนี้ ซึ่งเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่สำคัญของการแก่เฒ่าอาจจะเปลี่ยนวิธีการดูแลผู้สูงอายุในชีวิตของคุณได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย การแก่เฒ่ามักจะถูกมองว่าเป็นกระบวนการที่เรียบง่าย การเติบโตขึ้นมาพร้อมกับการสะสมของประสบการณ์ และภูมิปัญญาแต่ลองคิดดูสิว่าถ้าความจริงของการแก่เฒ่ามันซับซ้อนกว่านั้นล่ะ สารคดีนี้จะพาคุณไปเจาะลึกถึงการะที่การแก่เฒ่ามีผลกระทบไม่เพียงแต่กับร่างกายของเรา แต่ยังมีผลต่อความสัมพันธ์ของเรากับครอบครัวตัวตนของเรา และวิธีที่เราเข้าใจโลก การแก่เฒ่าไม่เพียงแค่เรื่องของอายุที่มากขึ้นเท่านั้น แต่มันคือการปรับตัวที่ไม่หยุดหย่อนไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพจิตใจ หรือแม้กระทั่งอารมณ์เราจะพูดถึงวิธีการที่ร่างกายเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆวัน และทำไมมันถึงสำคัญในการดูแลสุขภาพ และความสุขของผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่อง ในสารคดีนี้เราจะสำรวจทั้งมุมมองทางวิทยาศาสตร์ และประสบการณ์จริงจากผู้คนที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้สูงอายุรวมถึงวิธีการที่ง่าย และสามารถนำไปปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้การแก่เฒ่าไม่ใช่เรื่องที่ต้องกลัว หรือหลีกเลี่ยง แต่เป็นการเดินทางที่สามารถทำได้อย่างมีคุณภาพ และเต็มไปด้วยความสุข สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้จากสารคดีนี้ คือวิธีการดูแลตัวเอง และคนที่คุณรัก ในช่วงเวลาของการแก่เฒ่าไม่ว่าจะเป็นการรักษาสุขภาพกายการรักษาความสัมพันธ์ที่ดี หรือแม้แต่การทำความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายของผู้สูงอายุ การทำความเข้าใจเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกดีขึ้น แต่ยังช่วยให้เราทุกคนสามารถเข้าถึงการใช้ชีวิตที่มีความหมายได้มากขึ้นไม่ว่าจะในวัยใดก็ตามนี่ไม่ใช่แค่สารคดีเกี่ยวกับการแก่เฒ่าแต่มันคือคำแนะนำที่เราทุกคนสามารถนำไปใช้ในการดูแลตัวเอง และคนในครอบครัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในอดีตผู้สูงอายุถือเป็นบุคคลที่ได้รับความเคารพในสังคมทุกคนมองว่าผู้สูงอายุมีประสบการณ์ชีวิตที่ล้ำค่า และควรได้รับการดูแลอย่างอบอุ่นพวกเขามักจะเป็นที่ปรึกษาและแหล่งของภูมิปัญญาในครอบครัว และโดยทั่วไปแล้วคนในครอบครัวก็จะมีความรับผิดชอบในการดูแลผู้สูงอายุ แต่เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งเหล่านี้เริ่มเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างครอบครัว และวิถีชีวิตสมัยใหม่ทำให้บทบาทของผู้สูงอายุในครอบครัวลดน้อยลงในสังคม ที่ให้ความสำคัญกับความเร็ว และความสะดวกสบายมากขึ้นความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกในครอบครัวก็เปลี่ยนแปลงไปเช่นกันสังคมสมัยใหม่มักจะเห็นผู้สูงอายุเป็นภาระแทนที่จะเป็นทรัพยากรที่มีค่าผลกระทบจากเทคโนโลยี และการทำงานที่มีความยืดหยุ่นมากขึ้นทำให้คนในครอบครัว ไม่สามารถทุ่มเทเวลาให้กับการดูแลผู้สูงอายุเหมือนในอดีต ในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงในการมองการดูแลผู้สูงอายุ โดยเฉพาะในครอบครัวที่มีผู้สูงอายุหลายคนการดูแลผู้สูงอายุไม่ได้เป็นเพียงแค่การให้ความช่วยเหลือทางร่างกายเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการให้ความสำคัญกับความสุขทางจิตใจ และการพัฒนาความสัมพันธ์ในครอบครัวความเข้าใจในมิติที่ลึกซึ้งของการดูแลผู้สูงอายุเริ่มเป็นที่ยอมรับ และมีการพูดถึงมากขึ้นในสังคม ตัวอย่างเช่นในช่วงศตวรรษที่ 20 การมีบ้านพักผู้สูงอายุกลายเป็นทางเลือกที่ได้รับความนิยมแต่ในปัจจุบันเรามักจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในทัศนคติที่มีต่อการดูแลผู้สูงอายุในบ้านครอบครัวว่าเองความก้าวหน้าในทางการแพทย์ทำให้ชีวิตของผู้สูงอายุยืดยาวขึ้น แต่ก็ยังมีความท้าทายในเรื่องของการรักษาความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดีและการดูแลที่เหมาะสม การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงในทัศนคติของสังคมที่มองผู้สูงอายุไม่เพียงแค่เป็นภาระแต่เป็นบุคคลที่ยังคงมีศักยภาพในการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพการเข้าใจถึงความสำคัญของการดูแลผู้สูงอายุในทุกด้านไม่ใช่แค่ทางร่างกาย แต่ยังรวมถึงการให้ความสำคัญในด้านอารมณ์และจิตใจเป็นสิ่งที่ต้องมีการปรับตัวและเตรียมพร้อมอย่างต่อเนื่อง การวิจัยทางการแพทย์และสังคมวิทยาได้ให้ข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับการแก่เฒ่า และผลกระทบที่มันมีต่อชีวิตของเราและครอบครัวหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงในด้านการศึกษาผู้สูงอายุคือดร.เอมิลี่ โรเบิร์ตนักสังคมวิทยาผู้ศึกษาการเปลี่ยนแปลงในครอบครัว และการดูแลผู้สูงอายุเธอได้กล่าวว่า ความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัว และผู้สูงอายุกำลังเปลี่ยนแปลงไปไม่เพียงแค่เพราะวิธีที่เรามองพวกเขา แต่ยังรวมถึงวิธีที่พวกเขามองตัวเอง เมื่อผู้คนอายุมากขึ้น พวกเขามักจะทบทวนบทบาทของตนในครอบครัว ซึ่งทำให้เกิดพลศาสตร์ที่ซับซ้อน การวิจัยพบว่าเมื่อคนเริ่มเข้าสู่วัยสูงอายุพวกเขาจะเริ่มมองหาความเป็นอิสระในชีวิตมากขึ้นแม้ว่าพวกเขาจะยังต้องการความช่วยเหลือจากครอบครัวแต่พวกเขาก็มีความต้องการที่จะรักษาความสามารถในการตัดสินใจและการดูแลตัวเองข้อมูลจากการศึกษาระยะยาวพบว่าการช่วยเหลือผู้สูงอายุในด้านการตัดสินใจและการสร้างสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนการตัดสินใจอิสระเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ในทางกลับกันนักจิตวิทยาก็พบว่าเมื่อผู้สูงอายุรู้สึกว่าตนเองไม่สามารถดูแลตัวเองได้หรือไม่สามารถมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆได้ตามที่เคยทำการรู้สึกถึงการสูญเสียความเป็นอิสระนั้นอาจส่งผลให้เกิดความรู้สึกซึมเศร้าความวิตกกังวลและภาวะเครียดนี่คือสาเหตุที่การรักษาความสมดุลระหว่างการให้การดูแลและการเคารพความเป็นอิสระของผู้สูงอายุเป็นสิ่งสำคัญ การศึกษาของศูนย์การแพทย์ของมหาวิทยาลัยฮาวาดาได้ยืนยันว่าการมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่สร้างสรรค์เช่นการทำงานจิตอาสาหรือการฝึกฝนทักษะใหม่ๆมีส่วนช่วยให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพที่ดีทั้งทางร่างกายและจิตใจนักวิจัยยังพบว่าการสร้างโอกาสให้ผู้สูงอายุได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆสามารถลดความรู้สึกโดดเดี่ยวและเพิ่มคุณภาพชีวิตของพวกเขาได้อย่างมาก จากการวิจัยเหล่านี้ทำให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการเข้าใจถึงความต้องการและความรู้สึกของผู้สูงอายุในฐานะบุคคลการให้ความสำคัญกับความเป็นอิสระของพวกเขาไม่เพียงแค่ช่วยรักษาคุณภาพชีวิตแต่ยังเป็นการรักษาความสัมพันธ์ในครอบครัวให้แข็งแกร่งและมีความหมายมากยิ่งขึ้น ในโลกแห่งความเป็นจริงไม่มีอะไรจะสะท้อนความรู้สึกของผู้สูงอายุได้ดีไปกว่าการฟังเรื่องราวจากชีวิตจริงของพวกเขาหนึ่งในเรื่องราวที่น่าประทับใจคือเรื่องของลุงประสิทธิ์วัย 74 ปีที่อาศัยอยู่ในบ้านเดี่ยวกับภรรยาในจังหวัดราชบุรีตลอดชีวิตของลุงประสิทธิ์เขาทำงานรับราชการเป็นคนมีระเบียบรักสะอาดและชอบดูแลตัวเองแต่เมื่อเข้าสู่วัยเกษียณเขาพบว่ามีกลิ่นไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นจากร่างกายของเขาเองแม้จะอาบน้ำทุกวันแต่กลิ่นนั้นก็ไม่หายไป ลุงประสิทธิ์เล่าว่าตอนแรกผมคิดว่าเป็นเรื่องของอายุแต่พอหลานชายพูดตรงๆว่ารู้สึกว่าคุณตาเริ่มมีกลิ่นผมรู้สึกอายมากไม่กล้าเข้าใกล้คนอื่นรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังกลายเป็นภาระหลังจากนั้นเขาจึงเริ่มศึกษาวิธีดูแลตัวเองใหม่โดยเฉพาะในจุดที่มักเกิดกลิ่นเช่นหลังหูซอกคอขาหนีบและจุดพับต่างๆเมื่อเริ่มทำความสะอาดอย่างถูกวิธีเขาก็สังเกตได้ว่ากลิ่นเริ่มลดลงและความมั่นใจกลับมาอีกครั้ง อีกหนึ่งเรื่องราวมาจากคุณหญิงวัย 68 ปีอาศัยอยู่กับลูกสาวและหลานสองคนในบ้านย่านกรุงเทพคุณหญิงเป็นคนชอบแต่งตัวและไม่เคยปล่อยให้ตัวเองดูโทรมแต่เมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุเธอเริ่มสังเกตว่าลูกสาวไม่ค่อยเข้าใกล้เหมือนก่อนจนวันหนึ่งลูกสาวเอ่ยขึ้นว่า แม่อาบน้ำทุกวันไหมคำถามนี้ทำให้เธอช็อกและรู้สึกเสียใจอย่างมาก เธอเล่าว่าฉันไม่เคยคิดว่าร่างกายของตัวเองจะส่งผลขนาดนี้ลูกหลานไม่กล้าเข้าใกล้ มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกลายเป็นคนที่ไม่มีคุณค่าหลังจากนั้นเธอจึงเริ่มพูดคุยกับหมอผิวหนังและเรียนรู้วิธีดูแลตัวเองใหม่โดยเฉพาะการเลือกสบู่ที่เหมาะสมกับวัยและการทำความสะอาดจุดที่มักถูกละเลยซึ่งช่วยให้เธอกลับมามีความมั่นใจอีกครั้ง เรื่องราวอีกกรณีหนึ่งคือคุณสมพงษ์วัย 70 ปี ซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านพักคนชราเขาบอกว่า บางครั้งสิ่งที่เจ็บปวดไม่ใช่การที่ร่างกายเปลี่ยนไปแต่เป็นความรู้สึกว่าตัวเองไม่สำคัญแล้ว ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ เขาเริ่มทำกิจกรรมร่วมกับผู้สูงอายุคนอื่นๆ และหันมาให้ความสำคัญกับสุขอนามัยของตัวเองมากขึ้นรวมถึงการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเช่นการเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวบ่อยขึ้นการเลือกเสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดี และการอาบน้ำอย่างถูกวิธีสิ่งเหล่านี้ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า และได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างมากขึ้น เรื่องราวทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่ากลิ่นตัวของผู้สูงอายุไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของสุขอนามัย แต่ยังเกี่ยวข้องกับศักดิ์ศรีความมั่นใจ และความสัมพันธ์ในครอบครัวอีกด้วยเมื่อครอบครัวให้ความเข้าใจ และผู้สูงอายุเอง ให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองความรัก และความอบอุ่นก็จะกลับคืนมาในบ้านหลังนั้น เมื่อพูดถึงเรื่องกลิ่นไม่พึงประสงค์ของผู้สูงอายุหลายคนมักมองว่าเป็นเพียงปัญหาสุขอนามัยส่วนตัว หรือเป็นผลตามธรรมชาติของอายุที่เพิ่มขึ้น แต่หากเรามองลึกลงไปมากกว่านั้น เราจะพบว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับหลายแง่มุมทั้งด้านสังคมจิตวิทยา และความสัมพันธ์ในครอบครัว ซึ่งล้วนแต่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุทั้งสิ้น หนึ่งในประเด็นสำคัญคือการเปลี่ยนแปลงของร่างกายตามวัย เมื่อคนเราอายุมากขึ้นต่อมไขมัน และต่อมเหงื่อจะทำงานลดลงผิวหนังแห้งมากขึ้นมีการสะสมของสารบางชนิดในร่างกายเช่น 2-นอนเนลซึ่งเป็นสารที่ทำให้เกิดกลิ่นเฉพาะตัวของผู้สูงอายุแม้จะอาบน้ำทุกวัน แต่หากไม่ได้เน้นการทำความสะอาดในจุดที่สำคัญกลิ่นเหล่านี้ก็จะยังคงอยู่และสะสมมากขึ้นตามเวลา ในอีกมุมหนึ่งกลิ่นตัวของผู้สูงอายุยังสะท้อนถึงการถูกมองว่าเป็นภาระ ในสังคมที่เน้นความสะอาด และภาพลักษณ์การที่ผู้สูงอายุมีกลิ่นอาจทำให้คนรอบข้างไม่อยากเข้าใกล้ไม่อยากให้ขึ้นรถ ไม่อยากร่วมโต๊ะอาหารสิ่งเหล่านี้ ไม่ได้เพียงแค่สร้างความอับอายแต่ยังทำลายความมั่นใจในตนเอง และทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกโดดเดี่ยวจนอาจส่งผลต่อภาวะซึมเศร้า ในระยะยาว ในระดับครอบครัวกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์สามารถกลายเป็นช่องว่างระหว่างรุ่นการที่ลูกหลานรู้สึกรำคาญหรือไม่กล้าพูดตรงๆทำให้เกิดความอึดอัดสะสมขณะเดียวกันผู้สูงอายุที่ไม่รู้ตัวหรือรู้แต่ไม่สามารถแก้ไขได้ก็จะรู้สึกผิดหรือขาดความมั่นใจในบ้านของตนเองบ้านที่ควรเป็นที่ปลอดภัยกลับกลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกอ่อนไหว อีกประเด็นที่น่าสนใจคือทัศนคติของผู้สูงอายุที่มีต่อการดูแลตัวเองหลายคนอาจคิดว่าเมื่อแก่แล้วไม่จำเป็นต้องแต่งตัวดีไม่จำเป็นต้องดูแลรูปลักษณ์ภายนอกเพราะไม่มีใครสนใจแต่ความคิดเช่นนี้อาจเป็นดาบสองคมที่ทำให้ผู้สูงอายุค่อยๆละเลยตนเองและสูญเสียความภาคภูมิใจในชีวิตประจำวันการดูแลตัวเองไม่ใช่แค่เรื่องของความสะอาดแต่ยังเป็นการเคารพตัวเองและสร้างความเคารพจากผู้อื่นด้วย อีกมิติหนึ่งคือการให้ความรู้และความเข้าใจแก่ครอบครัวและสังคมเพราะหลายครั้งที่ลูกหลานหรือผู้ดูแลไม่เข้าใจว่ากลิ่นที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้มาจากความสกปรกแต่เป็นเรื่องของชีวภาพและฮอร์โมนตามธรรมชาติหากคนในครอบครัวได้รับความรู้ในเรื่องนี้มากขึ้นก็จะมีความเข้าใจและรู้วิธีช่วยเหลืออย่างเหมาะสมเช่นช่วยเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมช่วยดูแลการทำความสะอาดหรือพูดคุยอย่างอ่อนโยนโดยไม่ทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกอับอาย ทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นว่ากลิ่นไม่พึงประสงค์ของผู้สูงอายุไม่ใช่แค่เรื่องกลิ่น แต่เป็นภาพสะท้อนของระบบการดูแลผู้สูงอายุทั้งในระดับครอบครัว และสังคมถ้าหากเราเปลี่ยนมุมมองจากการตำหนิมาเป็นการเข้าใจ และให้การสนับสนุนจะทำให้ผู้สูงอายุสามารถใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีมีความสุข และรู้สึกว่าตนเองยังเป็นที่รักของคนรอบข้าง ในท้ายที่สุดการดูแลสุขอนามัย ในวัยสูงอายุไม่ใช่แค่การป้องกันกลิ่นเท่านั้น แต่มันคือการดูแลความสัมพันธ์ดูแลใจ และดูแลคุณค่าความเป็นมนุษย์ ที่ไม่มีวันเสื่อมไปตามอายุถ้าสังคมเริ่มต้นจากความเข้าใจเราก็สามารถสร้างบรรยากาศที่ผู้สูงอายุไม่ต้องรู้สึกอับอายอีกต่อไปแต่กลับรู้สึกว่าพวกเขายังมีบทบาทมีความหมาย และยังมีคุณค่าในทุกช่วงเวลาของชีวิต ในช่วงสุดท้ายของสารคดีนี้เราได้เรียนรู้ว่ากลิ่นไม่พึงประสงค์ของผู้สูงอายุ ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย หรือเป็นแค่เรื่องส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นสัญญาณของระบบการดูแลที่ยังมีช่องโหว่เป็นเรื่องที่สะท้อนความเข้าใจของครอบครัวสังคม และตัวผู้สูงอายุเอง เพื่อให้เราก้าวข้ามปัญหานี้ไปได้อย่างสร้างสรรค์ เราจำเป็นต้องหันมามองในเชิงทางออกไม่ใช่แค่การป้องกันกลิ่นแต่เป็นการดูแลแบบองค์รวม ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุได้ให้คำแนะนำที่น่าสนใจ และนำไปใช้ได้จริง ดังนี้ ดร.เกษราอินสกวี ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุกล่าวว่า การทำความสะอาดในจุดที่มักถูกมองข้ามเช่นซอกหลังหูรักแร้ขาหนีบซอกนิ้วเท้า และบริเวณซอกพับต่างๆนั้นสำคัญมาก เพราะเป็นจุดที่เหงื่อสะสม และหากทำความสะอาดไม่ดีจะกลายเป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรียที่ก่อกลิ่นได้ง่ายแม้จะอาบน้ำทุกวันก็ตาม เธอยังเน้นว่าการเลือกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดก็มีส่วนสำคัญ ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้สูงอายุควรมีค่า pH ที่เหมาะสมอ่อนโยนไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง และควรมีส่วนผสมที่ช่วยลดกลิ่นตามธรรมชาติเช่นชาเขียวถ่านไม้ไผ่หรือน้ำมันหอมระเหยจากธรรมชาติ นอกจากการดูแลด้านร่างกายผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา อย่างอนาลินีบุญธรรมยังกล่าวถึงความสำคัญของการสร้างความมั่นใจ ให้ผู้สูงอายุว่า บ่อยครั้งที่ผู้สูงอายุรู้ตัวว่ามีกลิ่นแต่ไม่กล้าพูดไม่กล้าขอความช่วยเหลือ เพราะกลัวลูกหลานรังเกียจการที่ครอบครัวพูดคุยกันอย่างเปิดใจสนับสนุนให้เขาดูแลตัวเอง และให้ความรักแบบไม่ตัดสินจะช่วยลดความเครียด และทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่า เขายังมีคุณค่า อีกทางออกหนึ่งที่เริ่มมีบทบาทมากขึ้นในยุคปัจจุบันคือการส่งเสริมการศึกษาสำหรับผู้ดูแล โรงพยาบาลหลายแห่งเปิดหลักสูตรสำหรับผู้ดูแลผู้สูงอายุทั้งในครอบครัว และอาชีพโดยเน้นทักษะที่จำเป็นจริง เช่นวิธีอาบน้ำอย่างถูกวิธีวิธีเลือกเสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดีวิธีจัดบ้านให้ลดความอับชื้นสิ่งเหล่านี้ แม้ดูเล็กน้อย แต่หากทำได้สม่ำเสมอก็จะช่วยลดปัญหากลิ่นได้มาก และยังช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกสดชื่นในทุกวัน อีกประเด็นที่ไม่ควรมองข้ามคืออาหาร เพราะสิ่งที่เรากินเข้าไปมีผลโดยตรงต่อกลิ่นตัวผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการแนะนำว่าผู้สูงอายุควรลดอาหารที่มีไขมันสูงของทอด หรือเครื่องห่อเทศรุนแรง และเน้นอาหารที่มีไฟเบอร์สูงดื่มน้ำให้เพียงพอ เพื่อช่วยในการขับของเสียออกจากร่างกาย และลดการสะสมของสารที่ก่อกลิ่น ในระดับสังคมหน่วยงานรัฐ และองค์กรเอกชนสามารถร่วมมือกันจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุเช่น วันอาบน้ำเพื่อใจ ที่ให้ผู้สูงอายุได้เรียนรู้วิธีดูแลตัวเองอย่างถูกต้องได้รับของใช้ส่วนตัวที่เหมาะสม และมีโอกาสพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ระหว่างกันสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่แค่ลดกลิ่นแต่ยังลดความเหงา และสร้างความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคม สุดท้ายดร.เจษฎา พิพัฒน์ไพบูลย์นักสังคมวิทยาผู้เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุให้ข้อคิดไว้ว่าการแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นของผู้สูงอายุที่ดีที่สุดคือการฟังเขาอย่างแท้จริงไม่ใช่แค่ดูแลร่างกายเขาแต่ดูแลหัวใจเขาด้วยการให้เวลาให้พื้นที่ และให้ความเคารพจะทำให้ผู้สูงอายุอยากดูแลตัวเอง และรู้สึกว่าเขาไม่ได้ถูกทอดทิ้งในความชรา เพราะฉะนั้นหากคุณมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ในวัยสูงอายุอย่ารอให้เกิดปัญหากลิ่นจนถึงขั้นที่ใครก็ไม่อยากเข้าใกล้แต่จงเริ่มต้นจากวันนี้ด้วยความเข้าใจความใส่ใจและการสื่อสารอย่างเปิดใจปัญหาเล็กน้อยที่อาจกลายเป็นความห่างเหินระหว่างคนในครอบครัวก็จะกลายเป็นโอกาสในการดูแลกันและกันอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น และสำหรับตัวผู้สูงอายุเองอย่าคิดว่าอายุมากแล้วไม่จำเป็นต้องดูแลตัวเองเพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรู้สึกดีสดชื่นและน่ารักได้ในทุกช่วงวัยการดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยแต่มันคือการให้เกียรติตัวเองและคือความรักที่คุณมอบให้ตัวเองทุกวัน คุณเคยได้กลิ่นอะไรบางอย่างแล้วรู้สึกนี่แหละกลิ่นของความแก่ไหม กลิ่นที่ไม่ใช่แค่เรื่องเหงื่อหรือสิ่งสกปรกแต่เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงของร่างกายการดูแลที่ลดลงหรือแม้แต่ความโดดเดี่ยวเงียบๆที่ผู้สูงอายุหลายคนไม่เคยเอ่ยออกมากลิ่นนั้นอาจไม่แรงพอให้สะดุ้งแต่กลับลึกพอจะทำให้รู้สึกห่างเหิน ตลอดทั้งสารคดีนี้เราได้พาคุณเดินทางจากจุดเริ่มต้นของคำถามหนึ่งทำไมผู้สูงอายุถึงมีกลิ่นเฉพาะตัวสู่คำตอบที่มีหลายชั้นทั้งทางวิทยาศาสตร์สังคมจิตวิทยาและที่สำคัญที่สุดคือ มนุษยธรรม เราได้เรียนรู้ว่าการเกิดกลิ่นไม่ใช่เรื่องน่าอับอายแต่มันคือสิ่งที่สามารถจัดการได้ถ้าทุกฝ่ายร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นตัวผู้สูงอายุเองลูกหลานครอบครัวผู้ดูแลหรือแม้กระทั่งสังคมโดยรวม เราได้ฟังเสียงจากผู้เชี่ยวชาญผู้ดูแลผู้สูงอายุและลูกหลานที่อยู่ร่วมกับพวกเขาเรื่องราวที่ทั้งอบอุ่นหดหู่และเปี่ยมด้วยแรงบันดาลใจ เรายังได้เห็นว่าสิ่งที่ควรล้างให้ถูกจุดไม่ใช่แค่ร่างกายแต่คือทัศนคติความเข้าใจและความสัมพันธ์ระหว่างกัน เพราะในท้ายที่สุดกลิ่นเป็นเพียงสัญญาณปลายทางของกระบวนการที่ลึกและซับซ้อนกว่านั้นมากกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับความรักความใส่ใจและการให้คุณค่าต่อกันในครอบครัว ดังนั้นหากคุณดูมาถึงตรงนี้ขอชวนคุณทำ3สิ่งง่ายๆแต่เปลี่ยนชีวิตได้ พูดคุยกับผู้สูงอายุในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายลองถามพวกเขาว่าช่วงนี้รู้สึกยังไงกับร่างกายตัวเองคำถามธรรมดานี้อาจเปิดประตูสู่ความเข้าใจที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน กลับไปดูแลจุดเล็กๆที่เคยมองข้ามเช่นการซื้อสบู่ที่เหมาะกับผิวของพ่อแม่การจัดห้องน้ำให้ใช้งานง่ายขึ้นหรือแม้แต่การถามว่าวันนี้อาบน้ำแล้วรู้สึกสดชื่นไหม แชร์วิดีโอนี้ให้คนที่คุณรัก เพราะเรื่องแบบนี้ไม่ควรถูกซ่อนไว้มันควรถูกพูดถึงอย่างเปิดเผย และจริงใจ เพื่อให้เราทุกคนแก่ตัวลงอย่างมีศักดิ์ศรี และหากคุณเองเป็นผู้สูงอายุอย่าลืมว่า คุณมีคุณค่าเสมอไม่ว่าอายุเท่าไรร่างกายจะเปลี่ยนไปแค่ไหนกลิ่นที่ติดตัว ไม่ใช่สิ่งที่นิยามคุณ แต่ความพยายามดูแลตัวเองต่างหากที่เป็นเครื่องยืนยันว่า คุณยังรักตัวเอง และพร้อมจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณที่อยู่กับเราจนจบสารคดีนี้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ และคอมเมนต์เล่าประสบการณ์ของคุณไว้ด้านล่าง คุณเคยสังเกตเรื่องกลิ่นตัวในผู้สูงอายุบ้างไหม แล้วคุณมีวิธีจัดการอย่างไร มาแบ่งปันกันเพื่อสร้างสังคมที่เข้าใจและดูแลกันมากขึ้น เจอกันใหม่ในสารคดีเรื่องต่อไป ที่จะยังคงพูดเรื่องสำคัญในชีวิตที่คนมักมองข้าม แต่เราจะไม่ปล่อยให้มันเงียบหาย ขอบคุณจากใจครับค่ะ